ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภ สำหรับชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกุมชาวราศีสิงห์ชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และ ทุกราศีเลยไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ เช่นคุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการ คือวันที่ 18 เดือน 3 มีนาคม 2568 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วันนะครับ ทีนี้เนี่ย สมการนี้นะครับ ก็คือ ดาวศุกร์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์โคโนสเท่ากับจุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า กิจกรรมการกุศล โดยทั่วไป เป็นสูตรมูลฐานของผู้มีใจโอบอ้อมอารีอย่างใหญ่หลวง ความรักอันใหญ่หลวง หรือความรัก ด้วยความเมตตา ความรู้สึกอันสูงส่ง ความโปรดปราน ความรู้สึกชอบพอ ความปรารถนาดี ความช่วยเหลือจากรัฐ อันนี้เนี่ยคือ อ่านจากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆนะครับ 70% นะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับหรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศีพฤษภนะครับ ที่ค่าองศาที่ 15 องศาราศีพฤษภ 49 ลิบดาเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นไป คราวนี้จุดที่มาสู่รังสีเนี่ย ที่ 15 องศาในราศีพฤษภ 49 ลิบดาเนี่ย อันนี้จะรับอิทธิพลของดาวศุกร์ ในราศีตุล อันนี้ก็จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณจะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้รับ เรื่องของความสุขใจเรื่องของเงินผลประโยชน์ ความรักความผูกพัน สิ่งที่คุณ เหมือนแบบ ตามหามานานหรือแบบเป็นความพึงพอใจ มีความสุข อันนี้คือ การตีความนะครับสามารถแปลได้แบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดก็คือว่า จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้นะ เขาทำมุมเรียกว่า 180 องศากับ ดาวที่อยู่ตรงข้าม กับจุดที่มาสู่รังสีเนี่ย อันนี้ก็คือดาวทิพย์โพไซดอนโพไซดอนแปลว่าปัญญา อันนี้เนี่ย เราสามารถตีความว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องของ เงินความสำเร็จ ผลประโยชน์ เกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องของความสามารถของคุณ แล้วก็ ถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเข้ามาเนี่ยดาวทิพย์ตัวนี้โพไซดอนเนี่ย เขาอยู่ในเรือนชะตาที่10เรือนชะตาที่10ก็คือสถานภาพ อันนี้ก็จะแปลว่า ช่วงนั้นเนี่ยความสามารถของคุณเนี่ย มันจะ แสดงออกมาว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวางแผนเนี่ย มันถูกต้องหรือมันเป็นทิศทางบวกเป็นเรื่องของความสำเร็จที่คุณวางแผนไว้ มันเป็นไปตามที่คุณคิด ที่คุณคาดหวัง ซึ่งสามารถแปลได้แปลความหมายแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเข้ามาอีกก็คือจุดที่มันส่วนรังสีตรงนี้ครับ เขาทำมุม เรียกว่ากับ ดาวพุธดาวพุธก็คือเรื่องของเอกสารสัญญา แล้วก็การติดต่อการเจรจาการเดินทางนะครับ แล้วก็มาทำมุมกับตัวนี้ จุดเจ้าตาเมริเดียน เมริเดียนเนี่ย ก็คือ สิ่งที่เป็นความหมายแปลว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานของเราก็ได้แล้วก็แปลว่าสิ่งที่เราคาดหวัง ที่เรามันเป็นจุดที่สำคัญใน ดวงยูเรเนียนเมริเดียนเนี่ยมันคือจิตวิญญาณอันนี้ก็จะแปลว่า มันจะมีเรื่องของการติดต่อ การเดินทางหรือ เรื่องที่เราอาจจะต้องใช้ความคิด แล้วประสบความสำเร็จ คือความคิดเนี่ยก็มาจากดาวพุธดาวพุธตรงนี้ที่ผม อธิบายพุธก็คือความคิด เมริเดียนนี่ก็คือ อย่างที่ผมบอกก็คือ สิ่งที่ เป็นตำแหน่งหน้าที่การงานเราก็ได้ ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะตีความหมายแบบ ประมาณว่า ถ้าในดวงยูเรเนียนมันมีความหมายหนึ่งที่แปลว่า คิดการใหญ่โต แล้วก็ ความคิดเห็นเกี่ยวกับบุคคลระดับสูงพอใจตนเอง อันนี้คือความหมายที่แปลออกมาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะตีความหมายว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะมีในเรื่องของความสำเร็จ เกี่ยวกับการวางแผนความคิดของเรา แล้วก็มาโยงกับดาวทิพย์ตัวนี้โพไซดอน ซึ่งแปลว่าปัญญา แปลว่าสิ่งที่คุณคิดที่คุณแบบคาดหวังไว้มันมีโอกาสที่เป็นไปตาม ที่เรา วางแผนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จุดที่มันสูงสีตรงนี้เขาทำมุม180องศากับ จุดเจ้าตาเนี่ย ascendant ตัวเอง ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเรา แล้วก็ดาวทิพย์ตัวเนี้ย คิวบิโดก็คือเปรียบเหมือนดาวศุกร์ก็คือครอบครัวหมู่คณะ ในความหมายตรงนี้มันก็จะแปลได้ว่า พร้อมที่จะให้ความสนุกเพลิดเพลิน ด้วยศิลปะอันยิ่งใหญ่ มีความสามารถทางศิลปะผู้ส่งเสริมศิลปะ สโมสรหรือสมาคมที่ได้รับการเกื้อหนุนจากรัฐ ไอ้คำว่า ได้รับ การเพลิดเพลินด้วยศิลปะอันยิ่งใหญ่มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปดูงานวาดรูปไม่ใช่นะ ไอ้คำว่าศิลปะเนี่ยมันก็แปลว่าคือความสำเร็จ เหมือนประโยคที่แบบมีศิลปะในการขายศิลปะในการพูดอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไปขายงานศิลปะนะ เขาอาจจะขายบ้านขายรถ ขายไอเดียความคิดของเขา มันก็เลยมี ประโยคแบบในภาษาไทยว่า มีศิลปะในการพูดอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไปขายงานศิลปะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็แปลว่าคุณจะมีเรื่องความสำเร็จ ที่เข้ามาหาตัวของเรา แล้วก็ จะมีประโยคนึง ที่แปลออกมานะ สามารถที่จะแบบ มีตรงนี้ มีประโยคนี้นะครับก็คือแปลว่า แต่งงานโดยการจดทะเบียนกัน แล้วก็ คำว่าแต่งงานโดยการจดทะเบียนกันมันก็ไม่หมายความว่าคุณต้องไปแต่งงานจริงๆนะ มันอาจจะหมายถึงธุรกิจของคุณน่ะอาจจะมีลูกค้ามาซื้อของคุณ ก็คือเขาเอาเงินมาให้คุณมันก็เปรียบเหมือนประโยคที่ว่า แต่งงานโดยการจดทะเบียนหรืออาจจะหมายถึงการตกลง ทำธุรกิจร่วมกันหรือคุณอาจจะได้ผลประโยชน์ ที่คุณลงทุนไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วอย่างที่คำว่า สโมสรหรือสมาคมที่ได้รับการเกื้อหนุนจากรัฐ คุณ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องได้เงินจากรัฐบาลมันหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ไอ้คำว่าเกื้อหนุนจากรัฐเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงลูกค้าคุณก็ได้ คนที่ให้ผลประโยชน์คุณคนที่ให้ ความรู้สึกพอใจ กับความรู้สึกของคุณเนี่ยอาจจะหมายถึง ลูกค้าหน่วยงานองค์กรหรือว่าอาจจะมีลูกค้าชมว่าแบบผลงานคุณออกมาดีอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือ ผมอธิบายว่า ไอ้ประโยคที่อ่านจากตำราเนี่ยมันเป็นคำ100 ปีเมื่อมาแบบ100 ปีอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบแปลแบบตรงๆออกมา โดยสมัยแบบยุคนั้นนะ อันนี้ผมก็เลยมา ชี้แจงมา อธิบายขยายความนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดี 70% ที่ดีเรื่องงานเรื่องเงิน ทีนี้เรามาดู 70% ที่ดีเรื่องความรัก จุดที่มาสู่ราศีเนี่ยก็คือ อิทธิพลดาวศุกร์แปลว่าช่วงนั้นคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของ ความรักความผูกพันที่เติบโตมากขึ้นพระศุกร์เนี่ยก็คือเรื่องความรักโคโนสเนี่ยก็คือ ดาวทิพย์ที่สามารถที่จะแปลความหมายว่า ความรักสัมพันธภาพที่มันโดดเด่นที่มันดีขึ้นมากกว่าเก่า นะ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกเลยนะครับ ที่ดีมากๆแล้วก็ เมริเดียนพุธ อันนี้ก็จะแปลว่าการพูดคุยการเจรจาการเข้าอกเข้าใจกันที่มากขึ้น นะก็อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดี 70% ที่ดีเรื่องความรัก ทีนี้เนี่ยดาวมันจะมี2ด้าน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายด้านลบ 30% ของงานเงินที่มันแย่ๆถ้าด้านลบ 30% จุดที่มันสู่ลงสีตรงนี้เนี่ยก็คืออิทธิพลของดาวศุกร์ ศุกร์ก็คือเรื่องเงินใช่ไหม แปลว่า เงินหรือว่างานที่คุณทำเนี่ย อาจจะแบบ ไม่ค่อยมีคนเห็นคุณค่าก็ได้ เพราะว่า จุดที่มาสู่ลงสีเนี่ยที่ตรงข้ามกับ ดาวทิพย์โพไซดอนโพไซดอนเนี่ย มันจะมี คำที่สามารถแปลว่า เหมือนแบบว่าเรียกว่าอะไรอะ โพไซดอนเนี่ยเดี๋ยวนะ มันจะมีคำหนึ่งแปลว่า นิพพาน นิพพานมันก็เหมือนแบบการหลุดพ้นใช่ไหมแสงสว่างแห่งธรรมะแสงธรรมแสงทองอันนี้คือ ในตำราที่เขาแปลมานะ วิญญาณอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าด้านลบมันก็จะแปลว่า เหมือนเราปิดทองหลังพระก็ได้คือทำงานไปแล้วแบบอาจจะคนอาจจะแบบ เฉยๆไม่ค่อยได้เห็นคุณค่าของคุณ หรือแบบว่า คุณ ทำงานเสร็จคิดว่าคุณจะได้เงินเลย คุณอาจจะได้ เงินยังไม่ครบอาจจะแบบมีการผ่อนจ่ายหรืออาจจะแบบว่า ได้เงินช้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการแก้ไข ทำให้คุณรู้สึกแบบเหมือนแบบ อะไรเนี่ยทำไมเราต้องมาเจอ อะไรที่มันแบบน่าเบื่อน่าเบื่อหรือแบบกว่าจะได้ ความสำเร็จอะไรบางอย่างเนี่ย มันรู้สึกว่าเราต้องต่อสู้มาก อันนี้คือด้านลบ 30% ของงานของเงินแบบที่มันแบบแย่ๆนะ แล้วก็ ถ้าเป็นด้านลบ 30% ของความรักที่แย่ๆ จุดที่มันสูญสีเนี่ยก็คือดาวศุกร์ใช่ไหม โพไซดอนเนี่ยด้านลบก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันก็จะแปลว่านิพพานแปลว่าเหมือนแบบ ความรักความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะนิ่งๆเฉยๆ อาจจะแบบ คือเราอาจจะ active แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะไม่ active อาจจะเฉยๆ ไม่ค่อยอ่านข้อความคุณไม่ค่อยได้ เหมือนแบบกระตือร้น เหมือนเรากระตือร้นอยู่ฝ่ายเดียว เช่นแบบว่านัดไป กินข้าวทานข้าวดูหนัง แต่เขาอาจจะแบบไม่มาคุณอาจจะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่พอใจบอกเลิก เดี๋ยวเขาเลิกคุณจริงๆผมจะพูดอย่างนี้ทุกคลิปใช่ไหม รู้ไงไม่เท่ารู้งี้เราก็เฉยๆนิ่งๆบางทีเขานิ่งๆ เราก็นิ่งไปมันก็ไม่มีอะไร สถานภาพมันก็ยังดีอยู่ เพราะว่าช่วงนั้นมันอาจจะมีดาวที่มันโครงสร้างที่มันแย่ๆระหว่างเรากับคนที่เราคุยอยู่อาจจะทำให้มันน่าเบื่อ เราก็ไม่เป็นไรเฉยๆนิ่งๆนะ อันนี้ก็คือด้านลบ 30% ของความรักที่มันแย่ๆ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กัน สำหรับใครที่ดูครั้งแรกอาจจะงงฟังไม่รู้เรื่องฟังหลายๆรอบ แล้วก็ สนใจคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกผมมี2ช่องนะครับช่องแรกก็คือช่อง Uranian รายเดือน100 บาท ช่องที่2ช่อง Uranian Line รายเดือน80 บาท ถ้าคุณเป็นสมาชิก2ช่องคุณก็ add ไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาท นะ แล้วก็คุณจะได้ดูคลิปอ่านล่วงหน้า30 วันขึ้นไป ระหว่างดูคลิปไม่มีโฆษณา2ช่องเนี่ยวันที่เกิดเหตุการณ์จะเป็นคนละคลิปจะไม่ตรงกันนะครับ คนที่ใช้ iPhone จะไม่เห็นปุ่มสมัครคุณก็ทักมาในไลน์ผมได้ คนที่เห็นปุ่มสมัครทำให้เป็นคุณก็ทักมา ผมจะหาวิธีสมัครให้ ก็ขอขอบคุณสมาชิกถ้าไม่มีสมาชิกผมก็คงไม่ได้มาทำ คลิปแบบนี้แน่นอนนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาสรุปคลิปนี้กัน เรามาดูนะครับดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์ เขาอยู่ในราศีเมษ ได้รับอิทธิพลของ ดาวพุธ ดาวพุธในราศีมิถุนมิถุนเนี่ยมันก็คือดาวพุธ อันนี้ก็จะแปลว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของการติดต่อที่คุณจะได้เรื่องเงินเรื่องของผลประโยชน์ นะ และความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือมีการเกิดขึ้นการติดต่อการเกิดขึ้นใหม่ นะอาจจะหมายถึงเงินก้อนใหม่ ความสัมพันธ์ที่ดีที่เริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่มันเติบโตมากขึ้นเหมือนแบบ เหมือนดอกไม้ที่มันแบบ ผลิบานออกมาเป็นดอก ใช่ป่ะแบบเหมือนสมมติดอกกุหลาบอย่างเงี้ย ดอกกุหลาบมันเหี่ยวไป มันยังไม่มีดอกแล้วมันมีดอกขึ้นมาดอกมันก็ แบบบานขึ้นมาเป็นดอกกุหลาบก็คือการเริ่มต้น จุดแมนแปลว่าการเกิด แล้วก็ เรามาดูดาวทิพย์โคโนสโคโนสเนี่ย ผมอ่านความหมายให้คุณฟังคุณได้ไปประยุกต์กับอาชีพสิ่งแวดล้อมคุณได้ ดาวทิพย์โคโนสเนี่ยแปลว่า สูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่เด่นเป็นพิเศษที่เหนือสิ่งทั่วๆไปนะครับ ที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหารความหมายทั่วไปก็คือผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศสิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่ การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่ง ดาวทิพย์โคโนสเนี่ย เขา เรียกว่าทำมุม180 องศากับ ดาวศุกร์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์เซอุสตรงนี้นะครับ ซึ่ง สามารถแปลได้ว่า คัดเลือกการสร้างสรรค์ ที่เป็นไปด้วยความสอดคล้อง และก้าวหน้าเพราะรัฐ ไอ้คำว่าเพราะรัฐเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องไปยุ่งเกี่ยวรัฐบาลนะ เพราะรัฐหมายถึงคนที่มาซื้อของคุณคนที่เอาเงินมาให้คุณ คนที่เรียกว่าไง ผูกพันของคุณคนที่ชอบพอคุณความรักความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้ นะ แล้วก็สามารถแปลว่า ศุกร์เซอุส ที่มาสูสีกับ ดาว ทิพย์โคโนสเนี่ยแปลว่า สร้างสรรค์ด้วยความรัก เมล็ดพืชการเพิ่มจำนวน ก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ ดาวทิพย์โคโนสเนี่ยก็มาสู่รังสีกับ ดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์ก็จะเป็นดาวประจำราศีมังกรก็คือแคปริคอนแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกรนะครับ แล้วก็มาโยงกับดาวทิพย์อพอลลอนอพอลลอนนี่คือโชคการค้า ตรงนี้นะเราสามารถแปลว่าใน คุณอาจจะได้ความสำเร็จ ที่มันเนิ่นนาน อะไรที่คุณลงทุนเนิ่นนานหรืออะไรที่มันเก่าๆเช่น อยากขายบ้านขายรถหรือการลงทุนที่คุณแบบ ลงทุนมานานแล้วคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของเงินความสำเร็จที่เกิดขึ้น แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ย ติดกับโซลาร์เดย์ก็คือวันที่พระอาทิตย์ ทรงกฎก็คือตั้งฉากบนศีรษะเรา ก็แปลว่าอะไรที่มันเก่าๆอะไรที่มันเนิ่นนานอะไรที่มันยากๆช่วงนั้นคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จที่เติบโตเกิดขึ้น แล้วก็ สามารถที่จะแปลว่าในตำราเนี่ยมันจะแปลว่า วิธีที่ประสบ ผลสำเร็จวิธีที่ประสบผลสำเร็จ ผู้เป็นเจ้าของวิธีการที่สำคัญ แล้วก็กรรมวิธีระบบเห็นไหม ความสัมพันธภาพที่เป็นไปตามกฎ ประสบการณ์ประสบการณ์ก็ได้คือดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าประสบการณ์ก็ได้ เพราะว่าเสาร์มันแปลว่าเก่า ประสบการณ์มันก็แปลว่าเก่าเพราะว่าประสบการณ์มันคือสิ่งที่ผ่านมา อันนี้ก็จะแปลว่า คุณประสบการณ์ของคุณน่ะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะว่าอพอลลอนเนี่ยมันคือโชคทางการค้า เนี่ยดาวที่อพอลลอน ดาวที่อพอลลอนมันแปลว่า ความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศ การพาณิชย์วิทยาการการแผ่ขยายความไกลความกว้าง นะ การซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ยมาโชคทางการค้าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องของเงินเรื่องของธุรกิจ มันก็จะมีโอกาสที่มันจะ มีความสำเร็จเหมือนแบบว่าความสำเร็จที่มันยากๆว่าดาวเสาร์มันแปลว่าเก่าใช่ไหม ประสบการณ์ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมันสามารถแปลได้อย่างนี้ งงไหมนี่ผมอธิบายแบบละเอียดแบบละเอียดเลยนะ ละเอียดแบบกึ่งแบบซับซ้อนด้วย นะ แล้วก็มาโยงกับ ศุกร์เซอุสตรงนี้ก็จะแปลว่าการเพิ่มจำนวน ก็แปลว่าประสบการณ์ความสำเร็จของคุณนะมันสามารถทำให้คุณต่อยอด ทำให้คุณได้เรื่องของเงินความสัมพันธ์อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้เรื่องของเงินผลประโยชน์ธุรกิจ ที่มันอยู่ในความสามารถของคุณน่ะ มันถึงมาโยงกับดาวทิพย์ โพไซดอนตอนแรกที่มันศูนย์รังสีกับจุดที่มันศูนย์รังสีโพไซดอนมันก็คือปัญญาของคุณไง คือปัญญาของคุณจากประสบการณ์มันทำให้คุณประสบความสำเร็จ นี่ผมอธิบายละเอียดมากเลยนะเนี่ย คุณอาจจะแบบงงก็ค่อยๆฟังแล้วกัน คือแบบบางที สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะแบบ ฟังยากๆแต่คุณต้องฟังหลายๆรอบ นะ คราวนี้เนี่ยเราเอา จุดเมษจุดเมษนี่คือการเกิดคราวนี้จุดเมษเนี่ย จุดเมษมันติดกับดาวเนปจูนเนปจูนก็คือ อาจจะมีการติดต่อต่างประเทศการติดต่อผ่านโลกออนไลน์กิจกรรมที่คุณแบบ ไม่ได้คิดว่าจะประสบความสำเร็จช่วงนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นความสำเร็จเกิดขึ้นจากโลกอินเทอร์เน็ตความสำเร็จเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน สิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ได้แล้วก็มีโอกาสที่มันจะกลับมา โอกาสที่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจะกลับมาหาเราได้ หรืออะไรที่มันหลุดพ้นจากเราไปแล้วมันอาจจะกลับคืนมา อาจจะกลับคืนมาหาเราอีกทีได้นะครับ แล้วก็จุดเมษเนี่ยก็มาเจอกับพุธดาวเสาร์แปลว่าการย้ายที่อยู่การเดินทางการท่องเที่ยว แล้วก็ กิจกรรมที่มีเรื่องของ การติดต่อ คราวนี้เราสมการ2ตัวมารวมกันก็คือดาวศุกร์ ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์โคโนส center ตรงกลางเรียกศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษจุด midpoint ตรงนี้มาเจอกับดาว ยูเรนัส ตรงนี้ก็จะแปลว่า ของขวัญที่ได้รับโดยฉับพลัน และไม่คาดคิดมาก่อน ของขวัญชิ้นใหญ่หรือมรดก โอ้โห ความหมายดีมากเลย แล้วก็ มาเจอกับ ดาวเดี่ยวก็คือดาวทิพย์คิวปิโด ทำมุม135องศา ตรงนี้ก็จะแปลว่า พร้อมที่จะให้ความสนุกเพลิดเพลิน ด้วยศิลปะยิ่งใหญ่นี่ผมบอกอะคำว่าศิลปะมันก็คือความสำเร็จอะ เรื่องของเงินอย่างนี้ก็ได้ มันไม่ได้เฮ้ยคุณต้องไปซื้อศิลปะวาดรูปไม่ใช่ นะ แล้วก็สามารถแปลว่าสิ่งที่เราชอบ ความสวยงาม สิ่งที่คุณชอบคืออะไรมั่งเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้ก็ได้ คือมันเป็นความหมายแบบ มันเป็นความหมายที่ดีนะ แล้วก็ เราเอาสมการ3ตัวรวมกัน A บวก B ลบ C A ก็คือดาวศุกร์ B ก็คือดาวทิพย์โคโนส C ก็คือจุดเมษภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพล ตรงนี้ก็มาเจอกับ ดาวอังคาร ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะแปลว่าการช่วยเหลือด้วยความเข้มแข็ง การได้รับความเมตตากรุณาเพราะกิจกรรมอันหนึ่ง ชอบกระทำบางสิ่งบางอย่าง กิจกรรมทางความรัก กรรมวิธีกำหนดขึ้นโดยอำนาจรัฐไอ้คำว่าอำนาจรัฐนี่ก็แปลว่าอาจจะหมายถึงลูกค้าคุณนะคนที่เอาเงินมาให้คุณนะ ความสัมพันธ์ความรักความผูกพันนี้ก็ได้ การตกลงใจ คืออันนี้คือมันเป็น ทิศทางความหมายที่ดีแล้วก็ มาเจอกับ เนี่ยจุดอิทธิพลจุดหนึ่งก็มาเจอกับอาทิตย์สุรสีกับจุดเจ้าตาจันทร์ อาทิตย์เหมือนพ่อจันทร์เหมือนแม่พ่อแม่มาเจอกัน ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแปลว่า ในตำรานะ บุรุษกับ สตรีหรือสามีกับภรรยาการคุ้นเคยอย่างผมบอกอันนี้ เหมือนพ่อแม่มาเจอกัน เหมือนแบบผู้ชายผู้หญิงก็ได้ว่าอาทิตย์ก็คือผู้ชายจันทร์ก็คือผู้หญิงไง แล้วตรงนี้มันก็สามารถแปลว่าการเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญสำหรับเจ้าชะตา สมรส โดยมีการจดทะเบียน มันก็ไม่ได้แปลว่าอย่างที่ผมบอกไม่แปลว่าคุณต้องไปจดทะเบียนอาจจะหมายถึงการเซ็นสัญญา เงิน ผลประโยชน์ที่คุณได้รับความรักที่คุณได้รับอย่างนี้ก็ได้ ความรักความชอบที่คุณได้รับจากอีกฝ่ายหนึ่งนี้ก็ได้ สมรสอย่างมีเกียรติใช่ไหม มันก็ไม่อย่างที่ผมบอกมันไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปสมรสจริงอาจจะหมายถึง เงินผลประโยชน์ที่คุณได้รับ คือมันเป็นความหมายที่ดีนะ แล้วก็มาเจอกับ จันทร์สุนสีกับจุดจ้าตาโนด อันนี้ก็คือแปลว่าการติดต่อความรัก การติดต่อ อารมณ์ที่มีต่อสังคมบุคคลทั่วไป คือมันเป็นเรื่องของการติดต่อที่มีความสำเร็จ แล้วก็ เดี๋ยวนะ นี่ผมเช็คอยู่ อันนี้เนี่ยที่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของความสำเร็จที่เกิดจากการใช้ความสามารถของคุณ ก็คลิปนี้ใครกด Subscribe ติดตามขอขอบคุณมากนะครับ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่กดไลค์มันจะมีรูปนิ้วโป้งอ่ะ ใครกดไลค์ผมขอให้คุณมีเงินเต็มกระเป๋าตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับ12 เดือนข้างหน้า แล้วก็คือการกดไลค์มันจะทำให้คลิปผมเนี่ยในระบบ YouTube คนเห็นเยอะ ผมจะได้รู้ว่ามีคนแบบ เหมือนแบบชอบดูแล้วก็จะได้มารีบทำนะ ก็ฟังได้หลายรอบนะครับ มันเป็นวันที่ดีนะ แล้วก็เป็นเรื่องของความสามารถนะ ที่คุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งที่สำคัญจากเรื่องของการติดต่อได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับ ความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋า มีการงานที่มั่นคง มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้นะครับ ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ